แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นกว่า ยี่สิบ ปี จากแนวคิดเริ่มต้น อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีในราคาที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร วันนี้พูดคุยกับทั้งสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเป้ครับ เล่าถึงที่มาให้เห็นบอกว่ากว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่เราเริ่มมีผลิตภัณฑ์ดีๆ เพื่อสุขภาพเนี่ยครับ
ค่ะเนื่องจากที่บ้านนะคะเมื่อก่อนเป็นร้านขายยามาก่อนค่ะเราอยู่เป็นร้านขายยาทีนี้เราเห็นว่าคนส่วนมากเนี่ยเป็นโรคมาจากการที่เป็นโรคโรคไม่ติดต่อก็คือเป็นเบาหวานความดันไขมันทีนี้บ้านเรามีธัญพืชมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องถั่วเหลืองงาดำแล้วก็ข้าวฟ่างต่างๆดังนั้นเนี่ยเราเราจึงอยากแปรรูปธัญพืชไทยให้มีมูลค่าเพิ่มและที่สำคัญเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยด้วยค่ะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้
ใช่
ที่บ้านของคุณเป้เนี่ยทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ตัวแรกที่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์คืออะไรฮะ
ตัวแรกก็คือเป็นเครื่องดื่มรสวานิลานะคะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
นี่ เป็นเครื่องดื่มที่ผสมธัญพืช
แปดชนิดค่ะ
มีอะไรบ้างฮะ
มีข้าวกล้องลูกเดือยถั่วเหลืองถั่วเขียวข้าวโพดงาดำแล้วก็อันนี้จะไม่มีจะเป็นถั่วแดงแล้วก็พวกถั่วต่างๆสามทั้งหมดแปดชนิดเลย
อืม ครับเริ่มต้นแบบนี้เพราะว่าสังเกตแล้วว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการรับประทาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
ไปทานของไม่มีประโยชน์พูดอย่างนั้นเถอะ
ใช่ดังนั้นเราก็อยากจะให้กินอาหารให้เป็นยาดังนั้นเนี่ยการกินอาหารไม่ให้เป็นยาคือกินอาหารที่มีประโยชน์การที่จะกินเครื่องดื่มที่มันหวานๆก็ไปกินอะไรที่ไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อยก็เลยเริ่มต้นมาเป็นตัวนี้แล้วก็เริ่มพัฒนามาเป็นตัวงาดำ
อืม อ่า
อ่างาดำหวานน้อยค่ะ
งาดำแบบนี้ ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นงาดำจืดอะไรพวกนี้ด้วย ค่ะ
อืมนะฮะแล้วทำมาเริ่มต้นมา ยี่สิบ ปีตั้งแต่ยุคของ
ใช่ค่ะ คุณแม่เลย
อ่าตอนนั้นทำมามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมฮะ
ตรงนั้นเนี่ยก็คือเนื่องจากโรงงานเราค่ะอยู่ที่สุพรรณบุรีดังนั้นเนี่ยจึงมีปัญหาในส่วนของการเรื่องแรงงานเนื่องจากแรงงานเนี่ยเป็นแรงงานพื้นถิ่นดังนั้นเนี่ย skill ในการพัฒนาในการบรรจุในการ management ต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงเราก็เลยมีการขอความช่วยเหลือจากทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่เรื่อยๆทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยก็พอมาในปีหกสองเนี่ยก็เริ่มมีโครงการที่ชัดเจนก็เลยได้มาปรึกษากับทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของสุพรรณค่ะ
ครับคือทำมา ยี่สิบ ปีเนี่ยเราก็ปรึกษาหน่วยงานรัฐขอความช่วยเหลือกันมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยปีหกสองมีโครงการอะไรที่เข้ามาช่วยเหลือครับ
ค่ะ
ครับก็ ในปี หกสองเนี่ยทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับก็ได้กำหนดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานสู่ เอส เอ็ม อี สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งทางกลุ่มของ ทองเดินเนี่ยครับก็เป็น เอส เอ็ม อี ซึ่งเขาก็สมัครเข้าร่วมโครงการด้วยโดยโครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแรงงานเนี่ยให้มีความรู้และทักษะให้ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็รวมทั้ง ทีม โครงการนี้ก็ยังส่ง ทีมที่ปรึกษาให้ไปให้คำปรึกษาเชิงรุกให้กับสถานประกอบการด้วย ซึ่งซึ่งทางซองเดอร์สมัครเข้าร่วมโครงการก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสี่สถานประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เข้าร่วมโครงการเรา ซึ่งทางทีมที่ปรึกษาเนี่ยก็เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องของ การเพิ่มประสิทธิภาพแรงงาน และก็ลดการสูญเสียในวงจรการผลิตนะครับ
ครับ
ซึ่งทั้งสอง ปัญหาเนี่ยซึ่งเราทางทีมงานเนี่ยเราก็ไป สอบถามไปสำรวจแล้วก็ พบต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้น ก็ดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องของการลดขั้นตอนปรับปรุงกระบวนการทำงานนะครับ ซึ่งทางเพิ่มทางการเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานและก็ลดการสูญเสียเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยในปี หกสองเนี่ยเรา คิดเป็นมูลค่าก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
ครับ
ต่อปี ซึ่งก็ถือ
ทำให้ผู้ประกอบการประหยัดเงินไปตรงนั้น
ใช่เลย
ใช่ครับผม
อ๋อดีมากๆเลยฮะ
ครับ
แล้วก็นอกจากประหยัดเงินนี้เราได้อะไรจากหน่วยงานภาครัฐที่เสริมเข้ามาฮะ
การ การที่หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเราเนี่ยค่ะทำให้เราได้พัฒนา skill ในเรื่องของการลดต้นทุนด้วยหนึ่งสองคือนอกจากลดต้นทุนแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีมุมมองของที่ปรึกษาเข้ามาช่วยให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยเราควรจะปรับปรุงตรงนี้ให้พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น
อืม
มันก็ทำให้เราได้ความรู้หลากหลายในการพัฒนาสินค้าแล้วก็ลดต้นทุนไปด้วยค่ะ
ครับด้วยจุดเริ่มต้นที่อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีก็เลยมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายเดี๋ยววันนี้ลองแนะนำหน่อยครับว่าคือมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง แล้วก็ประโยชน์หรือว่าสรรพคุณของเขานี่คืออะไรบ้างฮะ
ค่ะเบื้องต้นตอนแรกเลยคือเนื่องจากว่าตอนนี้ปัจจุบันนะคะคนไทยเนี่ยเรามีการรับประทานอาหารเยอะขึ้นแต่ว่าเรามีเราอาจจะลดเราอาจจะลืมอะไรบางอย่างค่ะเรื่องของโปรตีน
อืม
อ่าทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราควรทานโปรตีนอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเท่าหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวของเรา
ครับ
หนึ่งกิโลดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่ทั่วไปเนี่ยต้องการปริมาณโปรตีนที่เพียงพอทีนี้บางทีเราอาจจะหลงลืมในการทานโปรตีนดังนั้นเนี่ยการที่เราทานโปรตีนน้อยเกินไปทำให้เราอ่ะมีกล้ามเนื้อที่น้อยลงนะคะแล้วก็เดินไม่ค่อยไหวอาจจะมีปัญหาเรื่องต่างๆมากขึ้นซองเนอร์ก็เลยมองว่าโปรตีนที่ดีต่อร่างกายคือเป็นโปรตีนที่สำหรับพืชนะคะซึ่งซึ่งเราก็เลยเอาโปรตีนธัญพืชก็คือโปรตีนของถั่วลันเตา
อ่า อืม ครับ
นะคะขึ้นเป็นเป็นตัวนี้เลย
เป็นตัวไหนเอ่ย
จนตัวนี้เลยค่ะโปรตีนถั่วลันเตาใช่ค่ะคือ
ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่มอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเมื่อสักครู่ที่คอมเมนต์ผ่าน
ใช่ค่ะ
Facebook ของเรามาด้วยห้ารางวัลเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นโปรตีนถั่วลันเตาผสมกับงาดำและก็แปะก๊วยซึ่งอันนี้ค่ะมีให้ชิมด้วยหนึ่งซองก็คือหนึ่งแก้วเนี่ยนะคะสามารถที่จะแทนเท่ากับเราสามารถทานแทนข้าวได้เลยนะคะ
อืม อ๋อ อ๋อ
สามารถแทนข้าวมื้อเล็กๆก็ได้อันนี้นะคะลองให้ชิมก่อนค่ะ
หมายความว่าตัวโปรตีนเนี่ยแทนข้าวได้หนึ่งมื้อเลย
ก็คือหนึ่งหนึ่งซองเนี่ยเท่ากับโปรตีนไข่สองฟอง
ครับ
หนึ่งซองเท่ากับโปรตีนในไข่สองฟองเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเช้าๆเนี่ยเรามองว่าเราทานข้าวไม่ทานเราอยากได้อะไรที่เป็นโปรตีนเนี่ยเราแนะนำเป็นโปรตีนตัวนี้ซึ่งไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วยในเรื่องของโปรตีนบำรุงร่างกายด้วยค่ะ
อืมอร่อยหอมงาดำมากๆฮะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือไม่หวานคุณผู้ชมหลายเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพส่วนไหนก็จะมาแบบนี้แต่ว่าไม่หวานแต่ว่าทานง่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะฮะผมเชื่อว่า เด็กๆอ่ะก็ทานได้
ไม่หวานทานง่ายที่สำคัญไม่มีน้ำตาลและที่สำแล้วก็ไม่มีครีมเทียมนะคะ
อร่อยด้วยฮะ
ทีนี้นอกจากตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของอินูลินช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยคนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายไม่ไม่สะดวกเนี่ยสามารถทานตัวนี้แล้วก็ช่วยในหลาย
อืม
ๆ เรื่องเลย
ครับ
อ่านอกจากนั้นเนี่ยค่ะเราจะมีตัวนี้ค่ะเป็นงาดำแน่อันนี้เป็นงาดำผสมอัลมอนด์
อ๋องาดำ อ๋อเป็นก้อนมาเลย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นก้อนแล้วก็เป็นแบบ
ทานง่ายเลยนะฮะ
half ball นี่ทานง่ายหนึ่งทีนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ทานง่ายนะคะก็คือเป็นก้อนเล็ก
อืม ครับ
ๆ ค่ะ อันนี้เลยอ่าลองชิมค่ะเดี๋ยวให้
งาดำนี่จริงๆสรรพคุณท่านผอเชิญ
เยอะมากค่ะงาดำนะคะนอกจากมีแคลเซียมที่ดีต่อร่างกายแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของเอ่อมีโอเมก้านะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็มีไขมันที่ดีต่อร่างกายด้วยดังนั้นเนี่ยทานไปด้วยนะนอกจากอร่อย ไม่มีน้ำตาลน้อยแล้วเนี่ยยังทำให้ส่งเสริมสุขภาพด้วยค่ะเป็นไงบ้างคะแตกต่างจากงาดำที่เคยทานไหมคะ
อืม อืมเป็นอันนี้ง่ายๆเลยคือลักษณะเหมือนขนมขบเคี้ยวแต่ว่าเป็นขนมขบเคี้ยวที่ได้ประโยชน์
ใช่ค่ะ ถูกต้องเป็นไขมันที่ดีต่อร่างกายทำให้ไปต่อต้านสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายด้วยค่ะ
อ่า
ป้องกันโรคเหมือนกับว่าช่วยในเรื่องของการทำให้อาการต่างๆ ที่เราปวดนู่นปวดนี่บำรุงสุขภาพเราให้ดีขึ้นค่ะ
คือหลายคนบอกว่าพอสุขภาพไม่ดีแล้วเนี่ยเลือกที่จะไปหาหมอไปซื้อยาทานแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนการทานยาเป็นทานของดีมีประโยชน์แบบนี้ได้
เขาเรียกว่าเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
เราค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมเราอย่างน้อยเนี่ยสามถึงหกเดือนทำให้ร่างกายเราดีขึ้นแล้วแล้วผลตรวจแลบต่างๆก็จะดีขึ้นถ้าเราเปลี่ยน
อืม
mindset ของเราแล้วว่าเอ้ยต่อไปเราจะเริ่มทานอาหารสุขภาพแล้วนะแต่สุขภาพของเราเนี่ยสุขภาพที่อร่อยแล้วก็สามารถหาซื้อได้ในราคาที่ไม่สูงด้วยค่ะ
ครับ ครับไม่ใช่เปลี่ยนวันสองวันแล้วจะจะหายเหมือนทานยาไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคือมันต้องใช้เวลาหน่อยเพราะมันเป็นของที่มาจากธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ผมเคยได้ยินเรื่องของถั่วห้าสีถั่วหลากสีอะไรแบบนี้ฮะจริงๆมันมีประโยชน์ยังไงกับร่างกายฮะ
ค่ะ จริงๆถั่วห้าสีเราก็จะมีเป็นถั่วห้าสีผสมกับธัญพืชก็จะเป็นตัวนี้นะคะจริงๆเนี่ยการว่าห้าสีดียังไงห้าสีนะคะก็คือการที่มีถั่วดำถั่วแดงนะคะอันนี้เป็นแล้วก็มีลูกเดือยมีมีถั่วเขียวนะคะแล้วก็จะมีถั่วเหลืองนะคะสาห้าอย่างเนี่ยการที่มีสารมีถั่วห้าสีคือมีไฟโตนิวเทรียนครบการที่เราได้รับสารไฟโตนิวเทรียนในร่างกายที่ครบถ้วนเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายที่ดีด้วยการที่เราทานหนึ่งวันเนี่ยเราควรทานอาหารให้ครบห้าสี
อืม ครับ อืม ครับ
หลายๆสีเลยยิ่งดีเพราะว่าการที่มีหลายๆสีก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ากันในร่างกายไม่ใช่ว่าทานอะไรซ้ำๆบ่อยๆมันก็ไม่ดี
อ่า คือนอกจากถั่วแล้วพวกผักก็ควรที่จะเป็นหลากสีเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ถั่วผักต่างๆให้ครบห้าสีก็ทำให้
อืม
ร่างกายมีสุขภาพที่ดี
ครับเห็นบอกว่าถ้าทานแบบผักหรือว่าถั่วหลายๆสีเนี่ยมันป้องกันมะเร็งได้ด้วยเหรอฮะ
ถูกต้องค่ะการที่มีเราได้สารรับไฟโตนิวเทรียนในร่างกายในร่างในหนึ่งวันเนี่ยได้ครบเนี่ยทำให้เราเป็นการป้องกันมะเร็งในระยะยาวได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งวันเราควรทานอาหารหนึ่งโปรตีนครบอาหารหลากหลายลดน้ำตาลลดลดโซเดียมนะคะ
ครับเห็นบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปขึ้นห้างแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยตอนนี้วางจำหน่ายอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้นะคะมีในห้างทั่วไปค่ะไม่ว่าจะเป็น Raymond Farm Golden Place นะคะ Top Lotus Big C แล้วก็ช่องทางออนไลน์คือ add ไลน์นะคะซองเดอร์แล้วก็ Facebook ซองเดอร์ค่ะ หรือว่าจะโทรเบอร์โทรศัพท์ตามที่ขึ้นไว้ตรงข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ และที่สำคัญคือว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเราสนใจดูรายการนี้นะคะ สามารถจะโทรเข้าไปหรือว่าไลน์เข้าไปเนี่ยยี่สิบท่านแรกจะได้รับซองตัวนี้ฟรีเลย จะมีมีสินค้าในนี้ก็จะมี
อ่าเดี๋ยวคุณเป้ส่งให้ถึงบ้านเลยนะฮะยี่สิบสายแรกเท่านั้นที่โทรไปหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอโทรไปหาคุณเป้
อ่า ใช่ถึงบ้านเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าจะทำ
นะฮะ
add ไลน์มาได้ตามด้านล่างเลยค่ะ
อ่า นะฮะ
รับสินค้าตัวอย่างบอกได้เลย
อ่าส่งแบบนี้ให้ทานถึงบ้านเลย
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราส่งออกไปต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ มีที่ฮ่องกงมาเลเซียนะคะ สิงคโปร์ค่ะ แล้วก็มาทางลาว แล้วก็พม่าค่ะ
ครับผมนะฮะก็เป็นที่สนใจของอ่าต่างชาติเหมือนกัน
ใช่ค่ะส่งมาแล้วสิบปีเลยค่ะ
ของ ของดีมีคุณภาพทานแล้วดีต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังเป็น เอส เอ็ม อี กลุ่มย่อยนะฮะที่เป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการพัฒนาประเทศของเราด้วยคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าสนใจอยากจะซื้อไปรับประทานซื้อไป จำหน่ายต่ออะไรแบบนี้
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทาง ไลน์ แอท ซองเดอร์นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า เก้า ได้เลยค่ะ
จาก NBT มีคำตอบนี้มีราคาพิเศษให้ไหมฮะ
มีราคาพิเศษค่ะ จริงๆแล้วนะถ้าเกิด สิบ ท่านแรกสามารถจะซื้อในราคาโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง ได้ในราคาในไม่เกิน ห้าร้อย บาทได้เลย
ครับผม
ค่ะติดต่อทางแอดมินได้เลยค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้